ทุกคนเคยไหม ยืนรอลิฟต์นาน คนเยอะ ลิฟต์แน่น แถมยืนเบียดกันจนแทบหายใจไม่ออก ทุกวันนี้มีอาคารตึกสูงมากขึ้น ผู้คนหันมาใช้ลิฟต์ในการเดินทางมากกว่าบันได แต่ณปัจจุบันยังมีลิฟต์ที่สามารถจุคนได้เพียง สิบถึงสิบห้า คน แล้วถ้ามีนวัตกรรมลิฟต์ที่สามารถจุคนได้มากถึง ห้าสิบ คนล่ะ ชีวิตของคุณจะสะดวกสบายมากขึ้นแค่ไหน คลิปนี้เรามีคำตอบ
ตามสถิติตามอาคารเมืองใหญ่ มักมีผู้คนใช้งานลิฟต์กันอย่างมากมาย ปกติตัวของลิฟต์จะใช้งานได้ประมาณ สิบห้า คน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้เกิดความแออัดค่ะ
เราจึงพัฒนานวัตกรรมลิฟต์จุคนได้ ห้าสิบ คน ด้วยการขยายพื้นที่ภายในลิฟต์และเพิ่มโครงสร้างรับน้ำหนัก และมีความปลอดภัยขั้นสูง
นวัตกรรมลิฟต์จุคนได้ ห้าสิบ คน ถูกออกแบบมาเพื่อลดปัญหาความแออัด และการรอคิวนานในอาคารสูง โดยเราได้สร้างแบบจำลองเพื่อแสดงให้เห็นการใช้งานจริงจากหลายมุมมอง มุมมองจากด้านบน แสดงการจัดวางพื้นที่ภายในลิฟต์ โดยใช้สัญลักษณ์วงกลมแทนผู้โดยสาร ซึ่งสามารถบรรจุได้ทั้งหมด ห้าสิบ คน การออกแบบในสัญลักษณ์นี้ช่วยให้เห็นถึงความกว้างของพื้นที่ และความเป็นระเบียบในการจัดการภายในลิฟต์
มุมมองด้านข้างของลิฟต์แสดงให้เห็นขนาดที่ใหญ่กว่าลิฟต์ทั่วไป สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่าถึง ห้าสิบ คน ภายในติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น หน้าจอแสดงข่าวสาร ปุ่มเลือกชั้น และยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยตามมาตรฐาน มุมมองจากด้านหน้า แสดงให้เห็นประตูทางเข้าลิฟต์ที่เราออกแบบเป็นกระจกนิรภัยโปร่งใส เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความทันสมัย ด้านบนได้มีการระบุชื่อมหาวิทยาลัย เพื่อใช้ประกอบในการนำเสนอผลงานครั้งนี้
ดังนั้น นวัตกรรมลิฟต์จุคนได้ ห้าสิบ คน จึงเป็นการพัฒนาลิฟต์ขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์การใช้งานในอาคารที่มีผู้คนหนาแน่น ช่วยลดเวลาการรอคอย และเพิ่มทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น อาคาร สิบแปด มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา ที่กำลังประสบปัญหาลิฟต์ดีเลย์ ทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานในบางครั้ง ดังนั้น กลุ่มของเราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมลิฟต์จุคนได้ ห้าสิบ คนขึ้นมา ภายใต้ชื่อว่า Smart Lift TSU
นวัตกรรมลิฟต์จุคนได้ ห้าสิบ คน มีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ประหยัดเวลาลดจำนวนรอบเดินทางของลิฟต์ สอง ลดความแออัดหน้าลิฟต์ในช่วงเวลาเร่งด่วน สาม รองรับผู้ใช้รถเข็นหรือผู้สูงอายุได้อย่างสะดวก สี่ สามารถใช้เป็นเหตุฉุกเฉิน เช่น อพยพผู้คนเป็นจำนวนมากครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิสิตสัมภาษณ์แล้วนะครับ ซึ่งจะมีสัมภาษณ์ประมาณ สาม คนนะครับ เดี๋ยวเราให้พวกเขาแนะนำตัวดีกว่านะครับ ว่ามาจากคณะอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนานะคะ จากคณะเศรษฐศาสตร์สาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับพีนะครับจากอ่าคณะเศรษฐศาสตร์เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะเกดนะคะมาจากคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
ครับคำถามของเรานะครับ ถ้าในตึก สิบแปด ที่คุณเอ่อขึ้นเรียนโดยปัจจุบันนะครับ มีการพัฒนาจุลิฟต์เรื่องลิฟต์นะครับ ได้ ห้าสิบ คนคิดว่าดีไหมครับ
เอ่อส่วนตัวคิดว่าดีนะคะ เพราะว่าจากที่เราเห็นที่เรามาเรียนทุกวันเนี่ยก็หลาย ๆ ครั้งก็สายเพราะว่าขึ้นลิฟต์ไม่ทันหลายครั้งมากค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพัฒนาลิฟต์ให้มันมีพื้นที่มากขึ้นขึ้นได้สักห้าสิบคนอ่ะก็คิดว่าโอเคแต่แต่ก็แอบคิดว่าแบบมันใหญ่ไปไหมอะไรอย่างงี้แต่สักสามสิบสี่สิบคนก็ก็โอเคก็โดยรวมถือว่าโอเคค่ะ
ก็คิดว่าดีเหมือนกันครับเพราะว่าพอมาช่วงเช้าแล้วแบบคนเต็มลิฟต์เลยครับหน้าลิฟต์ก็เต็มมากแต่ก็นั่นแหละครับอ่าพื้นที่มันอาจจะใหญ่ไปหน่อยประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบคนก็น่าจะกำลังดีเลยครับผม
ส่วนตัวคิดว่าดีค่ะแต่มันอาจจะมีแบบลิฟต์ช้าบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าคนเยอะเกินไปเออค่ะขอบคุณค่ะ
โดยรวมแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงส่วนใหญ่คิดว่าดีนะครับ แต่อาจจะมีข้อกังวลว่ามันใหญ่ไปไหมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ